ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ คลิปนี้ มีแม่ลูกแม่กับ สาวหน่อยเนาะเฮียเวท มี3ตัวครับมื้อนี้มาเปิดราคาให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเป็นแม่ลูกก่อนครับ แม่ลูกลูกแม่ครับ นี่ครับโคม ด้านหน้านี่แหละครับ ลูกสาวจักเดือนเฮียเวท
ลูกสาวเนี่ย5 เดือนครับ
ลูกสาว5 เดือนเนาะเป็นพ่อโตบ่
พ่อโตครับพ่อโต
เป็นพ่อโตครับ อายุ5 เดือนครับ แม่เป็นแม่ลูกแรกเนาะ
ครับแม่ลูกแรกแม่กระทับแล้วครับ
แม่ทับแล้ว
ครับ
ทับโตบ่
ครับโตครับรอบนึงแล้วครับ
แม่ทับโตได้รอบหนึ่งครับเปิดเวลามันได้บาทเนี่ยเวท
เปิดไปเช่าเก่าครับ
โคมนี่เพิ่นเปิดไว้ 29,000 บาทครับพี่น้อง ต่อรองได้บ่เนี่ยเวท
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้อง เอาเบอร์โทรแน่เนี่ยเวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้อง เบอร์โทรใหญ่เวทครับ โทรเขามาต่อรองราคากับเพิ่นเอาเด้อครับผู้ใดมัก แม่ลูกลูกแม่ครับสีแดงครับ เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับลูกก็5 เดือนแข้งขาก็ใหญ่ดี
ย่นดีครับ
หนาย่นดีครับ นี่ครับ
เดี๋ยวหนาจะน้อยนี่ล่ะขมุ่น
ตำนี้มีบ่ใหญ่เวท
ประกันตำนี้ให้เบิดครับ
รับประกันตำนี้ครับขาทกขาถอนส่วงสุดหางดงหางดอก เพิ่นรับประกันตำนี้ให้ครับ แม่ลูกบ่มีตำหนิเนาะทั้งแม่ทั้งลูกนุ่มติงกับบ่มี
ครับ
แม่ท้ายสูงหลายปานใดเนี่ยเวท
130บวกครับเปิดตำไว้ก่อนครับ
แม่ท้ายสูงอยู่130ครับ นี่ครับ
เปิดตำไว้ก่อน
ส่วนลูกนี่ประมาณ120เนาะ
ประมาณ
ประมาณ115 120ประมาณนี้ นี่ครับ สีแดงดีครับบางหันแดดเดี๋ยวนี้ แดดอ่อนครับมันเลยบ่ เข้มปานใดบ่ชัดปานใดครับนี่ครับ เล็บหยังก็งามครับกีบลงกีบเล็บ สีสะดือแม่ก็โค้งสร้าง ใช้ได้ครับเป็นงัวไทยใหญ่เนาะ เป็นไทยใหญ่ นี่ครับ มีด่างอยู่ท้องไหนหนึ่ง ถือว่าบ่เป็นตำหนิดอกครับซ้ำนี่บ่น่าเกลียดครับแต่ว่าการจ่ายลูกของเพิ่นนี่ งามครับ จ่ายลูกเบิ่งครับเบิ่งลูก ยกย่อดี หนา จนย่นหมดแล้วครับย่นยับหมดแล้วครับลูกก็ได้ ขนาดเพิ่นผสมโตมา ท้องที่สองนี่เพิ่นก็ผสมโตอีก ท้องที่สามยังเอาไปผสมหลอดเอาครับ เบิ่งครับ งามดีครับท่ายืนครับยาวอาดลาดเลยทึ่งหนาทึ่งตัน ลูกสาวหาเดือนครับ
เรื่องครับทั้งแม่ทั้งลูก
จับได้รูปได้ใบได้เนาะ
ครับ
จูงได้วะเฮียเวทจูงจักหน่อยให้พี่น้องไปเบิ่งท่ายาง จักหน่อย
เรื่องครับทั้งแม่ทั้งลูกครับเรื่อง หนู
เบิ่งครับตายุงท่ายาง
บ่ค่อยเป็นเสือกปันไดเพราะกำลังเฮ็ดใหม่
มันก็ใส่เข้าไม้บ่
มันได้ใส่เข้าสับผูกมาโหลด
ผูกข้อไปซื่อๆเบิ่งครับ
ยางที่ละลูกนี่
ทายุงทายางเพิ่น บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้ครับ
ครับรับประกันตำหนิให้หมดครับ
แม่ลูกลูกแม่ครับนาเลี้ยงครับราคานี่ครับ
แดงจริงๆครับ
ถือว่าคุ้มค่าครับพี่น้องราคางัว ปกติก็น่าจะราคาสูงกว่านี้อยู่ครับเพราะว่า ลูกนี่มันเก่งแห้งครับลูกหนังดี สีแดงหนังหนาย่นย่นยับยับ งัวก็ยังสดๆอยู่ครับ
ลูกแรก
งัวลูกแรก ยังต่อยอดได้อีกเยอะครับ 29,000 บาทต่อรองราคาเอาครับแม่ลูก ลูกแม่ครับ ส่วน แม่สาวบุญน่าจะเป็นงัวเอฟเนาะ เป็นงัวเอฟมีใบด้วยเด้อในเวียด ใบเกิดก็มีเป็นลูก KF31 ครับส่วนแม่สาวน้อย เอาสาวน้อยมาเบิ่งในเวียดบาดนี้
เปิดไป35เลยสาวหน่อย
สาวน้อยงัวเอฟเปิดไป35หนารุ่นครับงัวเอฟก็ได้ ซ้ำราคาลง หนาเก็บครับนี่35เป็นงัวเอฟพัฒนาได้ต่อยอดกันได้ เดี๋ยวเพิ่นเอามาเบิ่งครับ
โอ้ยจะไหนไปนี่ให้จะกินแล้ว
มันจะอยู่น้ำกันเห็นอยู่น้ำกันนี่ละ
ไป
ท้ายสูงหลายปานใดเนี่ยเวียด สาวน้อยนี่
อย่าไปไกลจะไปไกลไม่นั่น นิ่งลูกนิ่งนิ่ง
มันจะจูงได้โอ้
นิ่ง
จูงไปจูงไปเยอะมันมาไกล
นิ่ง
มันจะ
มัน
คือหาวเลยล่ะ
เอาไปอันผูกไปเสา
แม่ไปมองเก้าไหนเจ็บไปเอาให้เอา บ่อยู่ได้
มันบ่อยู่เนาะดึงไปเนี่ยเวียดอย่าให้ก้นมาทางนี่ตีนมันมานี่เรียบร้อยแล้วได้นี่ เอาไปมาเป็นแค่ซ้ำบัน
อีนั่น
เปิดไว้เท่าไดก่อนเนี่ยเวียด เปิดไว้35เนาะ มันแยกแม่ งัวแยกแม่ไหมครับพี่น้อง เปิด เปิดไว้35ครับ ต่อรองราคากับเพิ่นเอาเด้อครับผู้ใดอยากเอาไปหัดไปฝึกเบิ่งครับ
จะผูกอย่าผูก เจ้าไว้หั่นล่ะ
บ่ผูกแล้วแฮงสิไป
มันอยู่เด้อถ้าอยู่
ถ้าผูกมันอยู่ อ่ะจูงไปจังหน่อยกันนะ เอาผู้ใดมักจังเอาไปฝึกเอาครับพี่น้อง
บ่มันหูอยู่ป่านนี้
มันหูอยู่แต่ว่าเพิ่นเอาแม่หนีมันบ่เคยอยู่ผู้เดียว
พ่อแม่มัน เอาแม่นไปส่งมันมาอยู่ยันรายละเอียดใบเอฟใบเอิบก็อยู่น้ำเพิ่นพุ่น
รายละเอียดก็อยู่นำ
หมอติม
หมอติมเพิ่นครับเดี๋ยวจังโทรมาหลังไมค์หาเพิ่นครับจังทักไลน์มาเบิ่ง รายละเอียดนำเพิ่นนี่ครับ 35,000 บาทเนาะ ต่อรองเอาครับพี่น้อง เอาเบอร์โทรอีกรอบกันนะนิเวศ
0827499122
0827499122ครับพี่น้อง
มันหูคืออย่างนี้มันแม่
เบอร์โทรนิเวศครับ แม่บอยู่มันก็เลยอยากอันนี้เนี่ยครับ งัวเอฟครับ สำหรับสายพัฒนาครับพัฒนายังไงครับเนื้อหนังดี แข้งขาดีตำนี้บ่มีเนาะนิเวศ
นี่ครับผมมีรับประกันหมด
สิทธิ์ดีงามสี กระแดงอยู่ครับแต่กระบอกปานใด หัวหลุน เห็ดเขาเนาะนิเวศ
ครับ
หัวเห็ดเขาครับหัวหลุนเห็ดเขา นุ่มซี หางบ่ดอก ขาบ่ทกบ่ถอนรับประกันให้ เนื้อหนังบ่ต้องห่วงครับ ความหนาความลึกความยาวความย่นก็ มีให้เห็นครับนี่ครับหนาพัฒนาครับคลิปหูกระดำดี
ต่อรองได้คือเก่าล่ะ
ต่อรองได้คือเก่าครับหรือจะยกทั้ง3ตัวได้ครับ เพิ่นว่าส่งฟรี ส่งฟรีคือเก่าบ่ส่งฟรีคือเก่าเพิ่นว่า ยก3ตัวก็ได้ครับราคาก็ ต่อรองได้อีกเพิ่นว่า
แม่น
ขายก3ตัวก็ต่อรองได้อีก หรือจะเอาแค่แม่สาวหรือเอาแต่แม่ลูกก็ได้ครับ จังทักเขามาโทรเขามาต่อรองเอากับเพิ่นเด้อครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
อีกผู้หนึ่งบ่ทันมันจกมันบ่ได้
ช่วงนี้ก็ เริ่มมาไทยเรื่อยๆครับเพิ่นได้มากก็เริ่มมาไทยให้ใหม่ครับ ห่างหายไปโดนกับฝากติดตามน้ำครับ
มันหาบ่ได้ มันหาบ่ได้